อย่าไปโง่เพื่อจะไปแก้ไขคนอื่นเลย ต้องมองสู่ภายในรักษามีความรู้เนื้อรู้ตัวใครจะดีจะชั่วเป็นเรื่องของเขา จริงไหม ถ้ามันทำผิดมากๆก็ไม่มีใครไปดูแลไม่มันก็เสื่อมไปหมดแหละ เข้าใจไหมมันจะรับกรรมของมันเองอ่ะพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ให้นรกสอนมัน เพราะฉะนั้น พวกเรามีโอกาสแล้วศาสนาพุทธยังสมบูรณ์อยู่พระธรรมคำสอน นะจำไว้ใครจะเสื่อมเสื่อมไปใครจะเป็นยังไงเป็นไป คุณจะนับถือไม่นับถือพวกเราก็ไม่เดือดร้อนหรอกศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอกเพราะทุกข์มันเกิด แบบนี้ต้องดับด้วยวิธีนี้เท่านั้น คุณจะนับถือศาสนาพุทธไม่นับถือก็ช่างคุณนะ นะ คุณจะไปนับถืออะไรก็ตาม นะ จำไว้แต่พวกเรานี่สินะ จะทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เกิดมาสั้นนิดเดียวแต่ละภพแต่ละชาติ นะ เราโชคดีขนาดไหนที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วกับพบพระพุทธศาสนาพบคำสอนอันเลิศนี้ นะ อย่าเสียเวลาอยู่เลย รีบขนขวายนะ